สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ตลาด ประวิทย์ ตลาดประวิทย์และเพื่อน ตลาดมีหลังคานะครับค่าที่รองรับแปดสิบบาท ก็จะเป็นบรรยากาศ เป็นแบบนี้เลย ค่าที่รองรับแปดสิบบาทนะครับ ตลาดประวิทย์มีของขาย เนื้อหมูครับ ก็ที่ว่างยังพอมีนะ คนเดินต้องรอพวกออฟฟิศมานะ พวกคนงานจะมีตามตึกตามอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อย่าลืมนะครับใครหาตลาดไว้กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะพา ไปชมตลาดเรื่อยๆนะครับ นี่ข้าวแกงก็มี แกงเกิงก็มีนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ